แม่น มาได้ คือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าทางไปทางมาประเทศลาวเฮานี่บ่มีแนวของคาหยัง แบบมาสะดวกสบาย
โดย
แล้วก็หลายผู้หลายคนก็ถามเข้ามาหลายว่าคนลาวแบบเคร่งครัดแนวนี้แนวนั้น มันก็บ่แม่นเนาะ
ย้านบ่เนาะ
ที่ว่ามาแล้วมันก็บ่แม่นที่เฮาคิดดอก
โดย
มันก็
โดย
ง่ายอยู่คือว่าแหละ ก็เสียก็บ่หลายคืออ้ายเพิ่นว่าแหละเนาะ แต่ว่ามานี่อ้ายได้เสียอยู่บ่อยู่ลาว เฉพาะหมู่บ้านที่
โอ้ไม่มีเสียอะไรเลยครับ ผมมานี่ก็
สะดวกสบาย
หนึ่งค่าเดินทางค่าคือค่ารถค่าราค่าเดินทางสองค่าที่พัก แล้วก็สามค่าอยู่ค่ากินส่วน
ส่วนตัวเราเอง
ครับผมส่วนตัวเราเองส่วนยูทูบเบอร์เขาไม่ได้คิดอะไรกับผมเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็เต็มใจพาไปในสิ่งที่FC
โดย
อย่างผมนี้
ต้องการ
ต้องการ
<laughs> สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็อยู่ที่หอพักอ้ายเพิ่นเนาะ เพิ่นคนไทยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาหาทางสาวลาวเพิ่นเนาะก็แบบบ่ได้โอ้ได้ลมหรือว่าบ่เคยคุยกับสาวลาวจักเทื่อเพิ่นว่าก็เลยแบบมาแบบเห็นในคลิปหลายๆช่องเนาะก็เลยแบบมาเซอร์ไพรส์หรือว่ามาไถ่มาถามโดยตรงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางเพิ่นก็สิลงเอยต้อนรับทางอ้ายเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เราก็ต้องลุ้นคลิปต่อๆไปเนาะถ้าสาวนวลมีโอกาสก็สิได้มาถ่ายหรือว่าถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้ทราบกันต่อไปเนาะถ้าว่าสาวนวลติดธุระก็คือสิบ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะก็บ่เว้าได้ยายห่างพ่อแม่พี่น้องก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปโอ้ไปลมนำอ้ายเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็หลายผู้หลายคนนั่นล่ะมาส่งอ้ายเพิ่นอยู่หอพักนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจั่งใดก็เข้าไปโอ้ไปลมไปดิกับอ้ายเพิ่นก่อนเนาะถามความรู้สึกเพิ่นว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดจึงมาหาสาวลาวหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อความแน่ชัดเจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจั่งใดก็ไปชมไปเบิ่งกันเลย
คราวนี้เลยอยากให้ทางยูทูบเบอร์ได้สอบถามผมผมได้ตอบให้ว่าคืออะไรครับผมเชิญครับ
โอ้ โดยวันนี้ก็คือทางสาวลาวสิขออนุญาตถามอ้ายเนาะหลังจากที่อ้ายไปเห็นสาวลาวแล้วเป็นจังได
ก็ถูกใจหลายคนอยู่ครับ แต่ก็ยังลังเลนิดๆหน่อยๆเพราะ
ยังลังเลอยู่
เราคือในคำว่าเราก็อยากเลือก หรือขอเวลาเลือกนานนิดนึง
อ๋อ โดย
ครับผม
แบบนี้การเดินอ้ายเดินทางมาฝั่งลาวเป็นจังไดการเดินทางลำบากไหมบ่หรือว่าจังได
ก็ไม่ลำบากนะครับ
บ่เมื่อยบ่
ผมก็นั่งรถประจำทางจากอุดรธานีมาลงที่มุกดาหาร แล้วก็ทำบัตรผ่านแดนข้ามมาสะหวันนะเขต
โดย
แล้วก็นั่งรถจากสะหวันนะเขตต่อมาที่ เมืองอุทุมพรเซโนนี่นะครับ
อ๋อโดยโดย
ครับผม
ก็คือการใช้จ่ายนี่เบิดหลายบ่อ้ายแบบข้ามมาฝั่งลาว
ไม่เยอะนะครับก็ปกติครับค่ารถก็ราคาเท่าบ้านเราเมืองไทย70 80 60 บาทก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเนาะ
จากบ้านมาหาด่านนี่ อ้ายเบิด ประมาณจักพัน
ผมหมดไม่ถึง1,000 บาท
ก็ถือว่าเบิดบ่หลายเนาะ
ก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าไล่เลี่ยกันแบบกับฝั่งไทยกับฝั่งลาวถือว่า
โอเคเนาะ ถือว่า เบิดบ่หลาย
ครับผมก็ราคาเดียวกัน
ใช้จ่ายแบบราคาเดียวกัน
ครับผม แต่อาจจะงงคำว่าค่าเงินกีบ
<laughs>
ครับแค่นั้น
ค่าเงินกีบนี่มันจะอ่อนค่ากว่าเงินไทยเด้
ว่าทางอ้ายใช้เป็นบ่เงินกีบ
โอ้ผมก็
เงินลาว
งงอยู่
งงครับ
ยังงง <laughs>
17,000 10,000ผมก็ตีราคาว่าเทียบราคาไม่ถูกแต่ก็
อ๋อ โดย
ใช้เงินบาทใช้จ่ายเมืองลาวได้นะครับ
เริ่มราคา 4-5,000
ไม่จำเป็นต้องแลกเงินกีบ
โดยโดย
ที่มาครั้งแรกเลยแม่นบ่
อืม
ก็คือ
ครั้งแรกครับกับเซโน
แต่งค่าปกติ
อ้ายเดินทางมาประเทศลาวนี่ครั้งแรกบ่นี่
บ่ได้แต่งอันนี้แต่งเลย
กับเซโน
กับเซโนนี่ครั้งแรกบ่
แสดงว่าเคยไปที่อื่น
อืมม่วน
เคยไปที่อื่น
ปากสมัยก่อนนี้ผมก็ ปากเซหลวงพระบาง ลาวเทิงลาวเหนือผมก็เคยไปประมาณนี้ดีกว่า
เคยไปทุกที่แต่ทางเซโนเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เซโนคือ <coughs> ลาวภาคกลางเนี่ยผมเข้าลึกสุดเซโนก็ครั้งแรกแต่ถามว่าอยู่ที่ ริมโขงสวรรณเขตผมก็เคยอยู่มาก่อน
โอ้เคยอยู่แล้วเนาะ
แต่มานี่ก็รู้จักอยู่บ่กับสาวลาวจึงข้ามของมาหาเลยนี่มีจักคนรู้จักอยู่บ่
ก็ผมดูคลิปยูทูบเบอร์ของอยู่เซโนนี่แหละครับเมืองอุทุมพรนี่แหละครับผมถึงข้ามมา
อ๋อ
โอ้ก็เลยอยากมาเบิ่งสาวลาวแบบตัวเป็น
ครับผมก็มีกา
<laughs> ตัวเป็น
รติดต่อ
<laughs> โอ้ย
ยูทูบเบอร์ทางนี้มาแล้วผมเลยข้ามมา
ๆโดย เพราะว่าเราคุยกันทางโทรศัพท์มันก็บ่เห็นโตกันเด้มันก็ตัดสินใจยาก
แต่ แต่ว่า อ้ายก็แบบว่า บ่ได้คุยกับสาวโสดเด้เนาะมาเลยแม่นบ่
ก็ไม่มีการติดต่อกับ ผู้หญิง
สาวลาวจักคนเลย
สาวลาวมาก่อน
โอ
โดยการบางทีมาแบบเซอร์ไพรส์โดยการ
้
ขอความกรุณาของยูทูบเบอร์ให้พาไปพบเจอ
อ๋อ อ๋อๆๆ
แต่พอไปพบเจอเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้ว งามอยู่บ่ สาวลาว
ก็ถูกชะตาก็หลายคนอยู่ครับมันเลยเหมือนกับ ผลไม้ให้เลือกหลากหลายนะครับชอบรสอะไรเปรี้ยวหวานมันเค็ม
โอ้ <laughs>
แล้วบัดนี้คือทางอ้ายนี่ เลือกไล่ได้บ่ที่ว่าตามที่ตามเบิ่งมาแต่ละช่องแต่ละคนนี่ เลือกไล่ได้บ่ตัดสินใจเลือก
ตอนนี้ก็มีได้ไปคุยอยู่ที่ ประมาณ3คนครับ
อ๋อได้ถูกใจนำอยู่บ่นี่หรือว่ายัง
ก็ตอนนี้ ด้วย ข้อเสนอผมได้บอกเขาไปแล้วเหลือแต่คำตอบจากตัวเขาครับ
อ๋อคำตอบจาก
รอลุ้นพรุ่งนี้เนาะ
ผู้หญิงครับผม
สาวที่ ไปว่าหาวันนี้เนาะ รอ
ครับผมครับครับครับ
อ๋อพรุ่งนี้ถือว่ามีคำตอบ
เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้มีคำตอบ
ครับ
ว่าจะแนวใดกันเนาะเดี๋ยวดูกัน
ว่า ทางหนุ่มไทยกับสาวผู้ที่เพิ่นไปหานี่สิสมหวังบ่เนาะในความฮัก
โดย
แม่นบ่อ้าย
ครับผม
หรือว่าตรวจสอบเบิดแต่ผ่านมาบ่หรือว่าคนเดียวนี้
ถ้าสมมุติว่า
ก็รอคำตอบอยู่ครับ
รอคำตอบจากสาวคนนี้ก่อน
แต่คำตอบนี้บางทีอาจจะไม่ได้พรุ่งนี้แต่ผมอาจจะมีโปรแกรมในการกลับพรุ่งนี้
อ๋
อ๋อ
ก็
อ
อยากจะฝากฝังยูทูบเบอร์ทางนี้ให้เป็นสื่อรักให้หน่อย
สะพานความฮักให้ทางหนุ่มไทยเนาะ
อ๋อ
ครับผม
โอ
ก็ขออนุญาต
้
ยินดีเนาะ
ถามเนาะก็ อายุอ้ายนี่จักปี
ผมอายุ45ปี
อายุ45ปีอ๋อ
อ่าประก็ใกล้46แล้วครับอีกประมาณ2เดือนเพราะผมเกิดเดือน2ปีหน้าผมก็จะ46
โดยเนาะ 46เนาะโดย
ครับผม
โอ้อายุส่ำนี้ก็ถือว่ายังบ่เฒ่าได้ง่ายถือว่ายังกำลังดี เนาะแม่นบ่
ครับผม
โดยโดย
ยังหนุ่มอยู่เด้
อ๋อ แต่วันนี้คือทางอ้าย แบบขออนุญาตเนาะอ้ายเนาะ ที่อาจ FC อาจจะอยากรู้ชื่อเสียงเรียงนามอ้ายเนาะอ้ายชื่อว่าแนวใดเนี่ย
ผมชื่อกรภู
อ้ายกรภูเนาะ
กรภู
โดยเพราะว่าที่ FC ได้เบิ่งคลิปอ้ายอยู่ตอนนี้
แม่น
อาจจะอยากรู้เนาะชื่อเสียงเรียงนามนะ
เดี๋ยวเพิ่นสิถามเข้ามาว่าชื่อหยัง แม่น
ที่กลับเมื่อเพิ่นอาจจะอยากถาม
อ่า
อ่า
ว่าเป็นจังได๋ไปเที่ยวเมืองลาวไปสะดวกมาสะดวกบ่เนี่ยเนาะ
บางเทื่อ บางเทื่อมันเพื่อนอ้ายเพิ่นเนาะหมู่ใดหมู่คู่ของเพิ่นเนาะที่ว่าเห็นที่ได้ถามว่าอ้ายว่าเป็นไปลาวเป็น
แม่น เป็นจังได๋ไปเที่ยวฝั่งลาวแบบนี้เนาะ
โดยม่วนบ่
ครับผม
ก็มี
อ๋อ
หลายผู้หลายคนเนาะหรือว่า FC เพิ่นอยากมาเที่ยวแต่เพิ่นก็แบบว่าย้านเด้
ผม อืม ผมอยู่ผมชื่อกรภูอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
โดย การไปการมาเที่ยวเมืองลาวถ้าไผอยากมาก็ถือว่ามาได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
สะดวกสบายแม่นบ่
สะดวก
อ๋อ
โอ
สบาย
้
อ่า
ค่า การอยู่การกินก็เป็นราคาปกติ
โดยแล้วเราต้องถามว่าอันตอนอ้ายสิมานี่ก็อ้ายก็ย้านว่าเป็นตาย้านอยู่บ่เมืองลาวหรือว่าจั่งใดก็คิดอยู่บ่
ครับ ครับผม
สิ่งที่พี่บอกว่า
อ๋อก็คิดอยู่
น่ากลัวอย่างที่คิดน่ะ คือน่ากลัวแบบใด
น่ากลัวอย่างที่ ก็คือด้วยคำว่า มันก็ต่างที่ต่างถิ่นแค่นั้นแหละครับแต่ในความเป็นจริงการมานี้มันก็
อ๋อ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดมันก็
อ๋อ
แม่นแม่น
คนเหมือนกันนี่แหละครับปกติคุยกันภาษาเดียวกัน
โดย อ่า แล้วก็ทางอ้าย
จะคุยกันรู้เรื่องเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเราอยากถามว่าทาง YouTube หลายๆช่องอยู่อั่นฝั่งสะหวันนะเขตนี่เป็นจั่งใดอันที่ว่าที่อ้ายได้สัมผัสเก่า
ก็ดีก็ดีทุกคนนะเขาก็ปกติดีทุกคน
อ๋อ
เพิ่นต้อนรับดีอยู่บ่
โดยๆ
อื
ถ้าต้อนรับบ่ดีก็ผิดพลาดเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะ
นั่นแหละ แม
แม่
เพราะว่า
่น
โดย
ครับผม
ก็
เจ้า
ก็ปกติ
โทษนำ
บ่ได้กะเตรียมหยังมา
ครับ
โดยโดย
เนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็มาแบบกะทันหันเนาะ
แม่
เจ้าเจ้า
โดย
ก็ได้ส่ำที่เราช่วยได้หั้นแหละเนาะแต่ว่าพาไปนี่บ่พาไปหั้นบ่ก็สามารถไปได้
โดย เราก็ยินดี โดย
แต่ว่าไกลเกินขอบเขตก็คือสิอาจไปบ่ได้
ว่าเลย โดย
<laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะตัวนี้ก็เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ก็ได้ผู้หลายคนก็คือว่าแหละเนาะ FC เพิ่นก็เว้าเข้ามาว่าทางประเทศลาวนี่ก็แบบข้ามมานี่เคร่งครัด แต่ว่ากรณีที่อ้ายยืนยันนี่ก็สะดวกสำบายดีเนาะ
ก็ครับผมก็ ยูทูบเบอร์อยู่นี่เขาก็ ต้อนรับดี
โดย
อ่า
แต่ว่าเป็นหมู่เป็นคู่ที่ว่าเฮาข้ามมาเที่ยวฝั่งลาวเนาะ
ครับ เช่นว่าผมมานี่ผมก็แน่นอนแหละผมก็ไม่รู้จักใครหรอกครับก็ยูทูบเบอร์เขาก็พาไปแนะนำสิ่งที่เขาไปถ่ายทำมา
โดย
ผมก็ได้สัมผัสตรงที่ว่าเขา
ไปถาม
มีการ เดินทางไปบางที่ก็ยากลำบาก แบบ danger ก็มี
<laughs> ก็อย่างเงี้ย
เพราะว่าอยู่
เพราะว่าเฮารถ
พี่ทุ
แม่นแม่น
น้อยเด้เนาะ
กมื้อก็ต้องไปแบบซี่อะอ้าย
บ่แม่นรถใหญ่
ลุยมีการไปแบบลุยป่าลุยเขาก็ต้องไปก็ถือว่าลำบากของยูทูบเบอร์อยู่ฝั่งนี้อยู่
ลุยเลย
แม่นแม่น
ครับ
โดย
แต่เขาก็เขาก็พาเราไปถึงที่
พาไปถึงที่พาไปหาสาวลาวผู้ที่เราต้องการอยากไปพบหน้าเขาเนาะ
ครับผม
ก็คือตอนนี้ทั้งอ้ายเพิ่นก็ไปพบหน้าพบตาเห็นกันแบบอย่างเรียบร้อยแล้ว
โดย โดยเราก็ดีใจเนาะ
ครับผม
ก็ดีใจนำอ้ายเนาะ
โดย
ครับ
แต่เรื่อง
ได้มา ทางได้มาทางนี้แล้วคุณพี่แบบว่ามีอาหารที่ว่าถูกใจเป็นพิเศษหยังอยู่บ่
หยัง
เขาไก่ย่างเซโนนี่อร่อยนะครับ
อาหารเนาะ
<laughs> เออชื่อดังเยอะเนาะ
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่
แม
ครับผ่มควรมาลิ้มลองแล้วมาชิมกันครับอยู่ที่
น ขวัญใจคนลาว
ไก่ย่าง
เซโน
ไก่ย่างเซโนนี่เป็นชื่อดังเลยเดะ
อาหาร
ครับผม
อันดับหนึ่งเลย
เป็นอาหารหลักในเซโนเลย
ถ้าคนไหนผ่าน
ประเทศลาวหั้นล่ะ
โดย
มาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่ก็ถือว่าบ่ได้
แม่นปิ้งไก่
บ่
มาแม่น
เซโนชื่อดัง
ฮอดเซโนเนาะถือว่ามาบ่ฮอดเซโนแหละ
บ่ฮอดเซโน
ครับผม
เออ
เจ้า
ก็ถือว่าอ้ายนี่บุญมีนะที่ว่าได้มากินปิ้งไก่เซโนแม่นบ่
แม่
ก็อีกอย่างก็คือตอนนี้ก็ฤดูยาม
โดย
ฝนบ่ตกเนาะ
แม่นไปไสมาไสก็สะดวก
ถ้าว่าฝนตกก็คืออ้ายสิพาอ้ายไปบ่ได้ลำบาก
ลำบากเออ ก็ลำบากไปก็ลำบากกว่า
ลำบากกว่านี้
แม่นเส้นทางลำบากกว่าหั้น
นี้
อันนี้ถือว่ามันแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถแบบไปได้มีหลุมมีบ่อก็สามารถแบบขี่รถบุกไปเลยนะ <laughs> โดย
โดย ลุยได้ <laughs> แบบเวนเจอร์อันคืออ้ายเว้าหั้นแหละ
ครับเดินทางสะดวกครับ
แม่นแม่น แม่น
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ครับผม
จั่งใดก็ให้สมหวังหั้นล่ะ
จังใดล่ะ แม่น ก็คือ FC เนาะอยากมาก็คือว่ามาได้ช่วงนี้หยุดหน้าฝนแล้ว
แม่นมาได้คือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าทางไปทางมาประเทศลาวเรานี่บ่มีแนวของคาหยังแบบมาสะดวกสำบาย
โดย
แล้วก็หลายผู้หลายคนก็ถามเข้ามาหลายว่า คนลาวแบบเคร่งครัดแนวนี้แนวนั้นมันก็บ่แม่นเนาะ
ย้านบ่เนาะ
ที่ว่ามาแล้วมันก็บ่แม่นที่เราคิดดอกมันก็
โดย โดย
ง่ายอยู่คือว่าแหละ ก็เสียก็บ่หลายคืออ้ายเพิ่นว่าแหละเนาะ แต่ว่ามานี่อ้ายได้เสียอยู่บ่อยู่ลาวเฉพาะหมู่บ้านที่
โอ้ไม่เสียอะไรเลยครับผมมานี่ก็
สะดวกสบาย
หนึ่งค่าเดินทางค่าคือค่ารถค่าราค่าเดินทางสองค่าที่พัก แล้วก็3ค่าอยู่ค่ากินส่วน
ส่วนตัวเราเอง
ครับผมส่วนตัวเราเองส่วนยูทูบเบอร์เขาไม่ได้คิดอะไรกับผมเลยแล้วเขาก็เต็มใจพาไปในสิ่งที่FC
อ๋อ โดยโดย
อย่างผมนี้
ต้องการ
ต้องการ
<laughs> โดย
<laughs> โดยโดยโดย
ครับ
<laughs> แม่น
อยากจะชวน เชิญชวนเพื่อนพี่น้องที่ว่าเป็น FC ที่ติดตามช่องของยูทูบเบอร์
หลายๆช่องเนาะ
หลายๆช่องนี้ อยากจะให้มาสัมผัส อยู่ที่ เซโนครับ
ลองดูเนาะ
โอ
ลองดูครับ
้
สักครั้ง
เผื่อเราพูดจริงๆว่าเราบางทีอยากพบเจอหรืออยากสัมผัสหรือพูดคุยถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียว มันก็ได้ดูแต่ผ่านจอโทรศัพท์
โดยเราต้อง
แม
มือถือ
มาสัม่ผัสด้วยตัวเอง
น
แล้วต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับผม
ใช่ไหม โดยโดย
อาจสิบ่รู้ว่าภายนอกมันเป็นแบบใดเนาะประเทศนี้ประเทศนั้นเป็นแบบใด
ใช่ครับ ครับ
แม่นแม่นก็คือว่าแหละต้องไปหลายสถานที่
เปิดมุมมองใหม่ๆเนาะ
แต่ละประเทศเนาะมันก็แตกต่างกันคือว่าหั้นแหละ
ก็คือห้องพักนี่ก็
อ๋อห้องพักอยู่นี้ราคาถูกดีนะครับ150,000เรียกว่าถูกมาก
300 บาท
ครับเรียกว่าถูกมาก
ปี300บาท
ก็คือห้องพัดลมหรือว่าห้องแอร์
ห้องแอร์ครับ
ก็บ่ฮอดเนาะประมาณอยู่
ดีครับ
ก็ถือว่าดีเนาะ
200 กว่า
ของเอเลยเนาะ
ครับเครื่องทุกอย่างครบครับผมว่าคุ้มมากเลยคุ้มมากกับการที่เราจะเดินทางไป หลายๆที่ ผมว่า ระดับพรีเมียมนะครับ250,000เท่ากับราคา500,000
อืม
โอ
กับที่อื่น
้
ก็ถือว่า ทุกอย่างที่อยู่เมืองลาวเนี่ยก็ถือว่าแต่ละอย่างละอย่างมันก็ถูกอยู่เนาะมันก็บ่แพงหมดทุกอย่างแม่นบ่
ครับผม ครับอยากจะให้พี่น้องFC เนี่ยมาสัมผัสที่นี้ครับ
มาสัมผัสประเทศลาวดูเนาะว่าเป็นแบบใดแม่นบ่
ประเทศลาวดูครับเรา อย่าเพียงแต่นั่งดูผ่าน
ทางช่อง
ช่องอย่างเดียว
โดยต้องมาสัมผัสดูเนาะ
ต้องมาสัมผัส
ครับผม
ต้องมาสัมผัสเบิ่ง
ว่าเป็นยังแบบใดแบบใด
ครับ
ถ้าเฮามาเนี่ยเฮาสิรู้เลยว่าประเทศลาวนี่ ก็น่าอยู่แบบธรรมชาติแม่น
ครับผม
ต้นไม้ต้นตอกก็แบบเขียวสวยงามเนาะ
ครับผม
โดย ว่าจังไดเนาะก็คือว่าขอมุกขอบใจอ้ายหลายๆเนาะที่ว่า ให้ทางเฮาได้โอ้ได้ล้มหรือว่าถามเรื่องความเป็นมาเป็นไปเนาะ
ครับยินดีครับยินดี
ที่ว่าจาก ที่ว่าข้ามมาจากฝั่งไทยหาฝั่งลาวเนาะก็ถือว่าสะดวกสบาย
ครับ
เฉพาะคนที่อยากมาแม่นบ่
แม่น
แม่น
ถ้าคนที่บ่อยากมาก็ง่ายก็เพิ่นก็ว่ายากเนาะ
โดย
แม่นแม่น
โดยว่าจังไดก็ขอมุกขอบใจอ้ายเนาะอ้ายเนาะ
คือว่าขอบคุณ
ครับผม
โดย
อ้ายหลายๆเนาะ
ครับผม
เจ้า
แล้วก็ขอบคุณอ้ายหลายๆที่ว่าได้ ซื้อในอยู่ในกินในอยากมานั่งกินอยู่ในนี่เนาะ
ครับผม
โดยก็
โดยขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอให้อ้ายอยู่ดี
หลาย
มากนะครับผมขอบคุณครับ
มีแฮง โดย
ๆ
สบายดี
โดยโดยสบายดีอ้าย
สบายด
ดีอ้าย
สบายดี
ครับขอบคุณมากครับ
ี อืม
โดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็ถ่ายบรรยากาศรอบค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้พาอ้ายเพิ่นมาอยู่หอพัก บ่อนที่อ้ายเพิ่นมา พักอยู่หั้นแหละเนาะทางเราก็เคยมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือแบบใกล้ตัวเมืองแล้วก็ใกล้บ้านเรานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอาจสิเป็นตัวเมืองเมืองเซโนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนก็อาจสิมาพักนี่มันก็คือแบบสะดวกสบายคืออ้ายเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะก็หอพักเพิ่นก็สะอาดงามตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยราคาก็ถูกๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าผู้ใดแวะมาก็มาแวะมาพักก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางร้านเพิ่นหรือว่าบริการอย่างดีพ่อแม่พี่น้องโดยนี่ก็คือหอพักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหรือว่า FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี